ไอ้สันขวานเฮ้ยเก่งจริงไม่ใช่เหรอมาเฟียขี้แย ใช่มึงไหมวะเนี่ยเอ้ยนี่นี่ใช่มึงไหมนี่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  ใช่ไหมไอ้สัน
เขาองคุลิมานนี่องคุลิมานจริงไอ้ไอ้สองคนกับไอ้ทนายอ่อนหัดนะไปบวชดิ ไม่ต้องเอามาให้ผมหรอกผมไม่จำเป็นต้องใช้อะตัวผมหนักแน่นพอ เขาองคุลิมานนี่องคุลิมานจริงไอ้ไอ้สองคนกับไอ้ทนายอ่อนหัดนะไปบวชดิองคุลิมานเออไม่ต้องเอามาให้ผมหรอกผมไม่จำเป็นต้องใช้อะตัวผมหนักแน่นพอทุกวันนี้ก็อย่างนี้คุณลุงก็ก็คุณลุงอย่างคนอย่างนี้ก็คุณลุงมั่นใจผมนะคุณลุงมาพบผมไม่ได้มีการติดต่อนัดหมายหรือจ้างวานใดๆทั้งสิ้นด้วยคุณลุงมาเฝ้าผมอยู่สองวันผมจะเพิ่งจะทราบผมถึงบอกว่างั้นคุณลุงมาพบคุณลุงมีเรื่อง ขนาดนั้นคืออะไรคุณลุงก็ถึงพูดนะตัดพ้อต่อว่าให้ฟังว่าระบบ ราชการไทยนะหรือระบบของโครงสร้างสังคมหรือกระทั่งบริษัทเอกชนที่มีชื่อเสียงก็ยังกระทำกับคนอย่างคุณลุงมีทางสู้อะไรเนี่ยสภาพคุณลุงอย่างเงี้ยมีทางสู้อะไรกับไอ้ที่ที่คุณลุงถูกกระทำไหมแต่ผมเนี่ยสบายผมพูดตรงๆสบายสบายสู้ได้หมดนะ
เมื่อวานบอกว่าจะพิจารณาฟ้องกับคุณชูวิทย์วันนี้ได้ตัดสินใจหรือยัง
อ่าเดี๋ยวผมทีมกฎหมายผมผมพิจารณาแล้วนะผมพิจารณาเรียบร้อยแล้วเพราะคำฟ้องผมก็รีบเลยผมกลัวจะไม่ได้รับคือเสียเวลาผมก็ไปขออนุญาตศาลยื่นคำร้องศาลขอศาลอาญาท่านขอรับสำเนาคำฟ้องเลยก็รับมาดูแล้ว
เฮ้ย มึงมานี่ดีกว่า อย่าเป่าปีเลยฮะ ไอ้มาเฟียขี้แย่ ไอ้สัน ควาย
ไปไป
มึงเก่งจริงไม่ใช่เหรอ
ไป
มาเจอกูตัวตัวดีกว่า
ได้ก็เต้ก็ถอดแล้วกลับกลับไปก่อนแล้วกันสักยมหนึ่ง
คุยกัน อ่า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 
นะ รู้จักกันหมด
เฮ้ยมานี่นะ
กันไว้กันไว้
มานี่นะ
กันไว้
เฮ้ย มึงมานี่ดีกว่า มึงอย่าเป่าปีเลยฮะ ไอ้มาเฟียขี้แย่ ไอ้สัน ไอ้ควาย มึงเก่งจริงไม่ใช่เหรอ มาเจอกูตัวตัวดีกว่า มาคุยกัน อ่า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  เฮ้ย มึงจะพูดอะไรพูดให้กูได้ยินหน่อยวะใส่กระโปรงมาเปล่าวันเนี้ย
ก่อน
ใส่กระโปรงมาเปล่า
มือถือครับมือถือครับ
เฮ้ย
ไว้
ไม่ใช่มันอยากจะคุยไม่ใช่เหรอที่อยู่ต่อหน้าทำไมไม่พูดวะ
ของ ของแขนกันไว้อย่าให้หลุดนะ
ครับผม ฮะ เฮ้ยนี่ชื่อมึงหรือเปล่าที่ถูกไล่ออกอะ ใช่มึงหรือเปล่า ใช่เปล่า ไปไหนวะ เก่งจริงไม่ใช่เหรอ
มือถือขวาให้ผมนิดนึงครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เอา ไปไหนอ่ะ มึงถูกไล่ออกจากราชการแล้วยังมีหน้าที่ไปตรวจสอบคนอื่น ไปไหน มาตรวจสอบนี่เดี๋ยวกูจะเปิดซิปให้มึงตรวจ ไอ้สันขวาน เอ้ยเก่งจริงไม่ใช่เหรอมาเฟียขี้แยใช่มึงไหมวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่นี่ใช่มึงไหม
มือถือต่ำหน่อยครับมือถืออ่า
นี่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 
มือถืออย่าเข้าไปเฟรมครับ
ใช่ไหมไอ้สันสันธนะประโยชน์รัฐกระทำผิดวินัยร้ายแรง เกี่ยวข้องกับการพนันตั้งบ่อนการพนันกระทำการโดยประทุษร้ายได้เสียบ่อนการพนันผิดกฎหมายขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติหน้าที่พกอาวุธ มีเหตุให้ออกจากราชการไว้ก่อน หนังสือพิมพ์มติชนฉบับวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลา ข้าราชการตำรวจรองผู้กำกับสำนักงานตั้งกฎตั้งกฎหมายบังหน้าเบื้องหลังเปิดบอล เมื่อตำรวจท้องที่จะจับกุมก็เจอความถอย รองผู้กำกับตัวแสบปิดล็อกชักปืนจังก้าจะยิงพวกเดียวกันไอ้สันมึงจะยิงพวกเดียวกันเลยเหรอ สันธนะประยูรรัตน์ พยานหลักฐานสอบสวนฟังได้ความว่า สันธนะผู้ถูกกล่าวหาได้ติดต่อพันตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข โดยโทรศัพท์ไปพูดคุย ให้กูเดินไปอีกหน่อยไม่ได้กูเกลียดตะโกน ได้พูดคุยว่าเข้าพบตนเอง เป็นนายกสมาคม บริหาร